อ่ะกล้องจับหรือยังเออจับแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง LuxSix TV ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมครัวรุงรังครับน้องชายมันก็เล่นโทรศัพท์อยู่ข้างๆนี่แหละมันไม่ช่วยทำมาหากินเลย
อืมเกม ทำมาหากินเลยขี้เกียจ
อืมไอตัวเล็กมันก็อยู่ตรงนั้น วันนี้เรา
ทำกับข้าว
กับข้าวเหรอใช่เหรอมันใช่กับข้าวเหรอข้าวกี่อะนะ
อืมได้กับข้าว
ข้าวกี่มันใช่กับข้าวเหรอ
กับข้าวที่กินกับข้าวได้
ข้าวกี่ทาไข่
เอากับข้าวไงกับข้าวไง
ผมปั้นข้าวไว้แล้ว
ทำไง มันเล่นยังไง
ปั้นมือเดียวคงไม่ไหวอะ
มันเล่นยังไงวะ กลับมาเล่นมันเล่นยังไงวะ สมองเออละ
ไอตัวเล็กมันก็ไม่ช่วย ถ่าย
อะไรกำลังเก็บเงินซื้อแลมโบกินีอยู่
เออก็ปรุงรสไข่ตามใจชอบ โอ้ย เปิด เออสุดท้ายเปิด
เอีย
โอ้ย โอ้ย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  วันนี้จะได้อาบน้ำให้พวกมันไหมเนี่ย ตาได้อาบน้ำให้พวกมันไหมเนี่ยมันคันกันยกๆอีกแล้วเนี่ย โอ้ย มันหมุนทางไหนวะ เอาปิด วันนี้ทำข้าวกี่ทาไข่กินตอนเช้าเช้าเลยเช้าเช้า เช้าเช้าแต่ไก่ไม่ทันได้โห่ พูดเล่นไก่มันโห่ไปแล้วล่ะ ตอนนี้กี่โมงละ ฮะตอนนี้กี่โมงละ ยิ้มอะไรตอนนี้กี่โมงแล้ว
แปดโมง
ฮะ
แปดโมงเออไม่ใช่หกโมงห้าสิบ
หกโมงห้าสิบ
สามสี่
อย่าทำเหมือนบัคส์สิ ใช่ครับข้าว เห็นไฟมันเหลืออยู่ก็เลยทำข้าวกี่ต่อสักหน่อย เอาเล็กๆพอตะมุตะมิพอกินอร่อยอร่อยก็พอ ไม่ต้องเล่นใหญ่ ข้าวกี่แบบ original ไม่เชิง original สิ original ข้าวกี่ทาเกลือ เฉยๆ ใช่ไหมเหรอ
ข้าวจี่นั่นแหละ
<coughs> มันก็ข้าวกี่เหมือนกันไหมวะ
นี่มันมาจากโอ้ยเฮียคันเดียวกันหมดเลยไอ้สลัดผัก แต่ความแรงไม่เท่ากันเพราะผมแต่งมาไม่เท่ามัน
สลัดผักก็อร่อยดีเหมือนกันนะ
ขี้เกียจแต่งเท่ามัน ถ้าแต่งเท่ามันผมก็แรงกว่านะ
สำหรับ สำหรับ
ก็ลืมไปแล้วว่าแต่งรถประมาณไหนวะ
เฮ้ย ข้าวจี่ ค้างมันสักหน่อย อันนี้คือหน้าตาที่เสร็จแล้ว โอ้ย กล้องก็ไม่จับทำงาน ช่วยเลย กำลังอุ่นๆร้อนๆ
อะไรอะไรเอ้ย
ทำข้าวจี่ จี่ไปด้วย กินไปด้วย อร่อย
มีเกียร์เจ็ดไหมล่ะรถพี่แฮมอ่ะ
ฮะ
มีเกียร์เจ็ดด้วยล่ะ แต่งรถ แต่งรถโหโพดมีเกียร์เจ็ดอ่ะ
รถบ้าอะไรมันเกียร์เจ็ด
เครื่องยนต์ผมดีใช่ก็เลยมีเกียร์เจ็ด
โอ้ร้อน ข้าวจี่กินร้อนๆถึงจะอร่อย
เก็บพุ่งเหลาแล้วมั้ง
กล้องทำไมไม่ค่อย จับภาพให้เลยวะ ขางไฟสักหน่อย ให้เวลาข้าวโดนไข่มันจะได้ไม่จาน อ่ะ
เอ้าขึ้นอันดับสองได้ไงวะ
โอ้ย จับมือเดียวก็ยุ่งยากจริงๆ ให้ผู้ช่วยก็ไม่ ไม่ช่วยทำมาหากินเลย
ไม่
นี่ไข่หนึ่งฟอง ข้าวกี่กี่ไปด้วย กินไปด้วย วันนี้อากาศหนาว วัน วันนี้กี่องศาบัส วันนี้กี่องศา
ร้อยองศาเออไม่ใช่
เออ พวกเราคงระเหยเป็นไอไปหมดแล้วล่ะ
สิบสามองศามั้ง ไม่ก็สักประมาณสิบแปดองศา
ข้าวกี่บ้านๆ อร่อย
ไปกรุงเทพ
เฮ้ย กรุงเทพเขาไม่ทำอย่างนี้เด้อข้าวกี่อ่ะ เขาจะใส่อะไรนะพวกไอ
ไปแต่งรถอยู่ตรงนี้ดีกว่าหรือไปแต่งอยู่
เขาใส่อะไรนะกะทิไหมฮะ
ซอยมืดวะ
ได้กลิ่นกะทิเนี่ย
ซอยมืดแม่งแรงกว่า
พวกร้านที่เขาทำข้าวจี่เขาใส่ กะทิใส่นู่นใส่นี่ให้มันหอมอ่ะ
จะเริ่มแต่งรถแล้ว
แต่เราทำกินแบบบ้านๆนี่แหละ บ้านๆสไตล์ต้นตำรับนี่แหละอร่อย ทำกินเองสไตล์ต้นตำรับนี่แหละ เค็มก็ไม่ต้องโทษใคร <laughs> ถ้าตัวเองใส่น้ำปลาเยอะอะ อืมเดี๋ยวไฟมันขึ้นสักหน่อย รอไฟมันขึ้นสักหน่อยโอ้ย ตอนรอ <coughs> โอ้ย ก็กินข้าวจี่อันที่สุกแล้ว มีเกลือจ้ำด้วย อ้าว อร่อย
ดังป๊อกเลย
อร่อย
นี่นี่ อร่อยมากที่ได้ยินเสียงกรึบเลย
อะไรวะ
เหนียวตึ๊ดตึ๊ดเลย มานี่ก่อนไม่ใช่ทางนี้ ร้านลับทำไมมันลับจังวะ มันถูกทางแล้ว ไปยีไป ยีหาที่แตกไงถ้ากูขับรถทะลุไม่ได้
อืม แล้วก็พริก
โอ้เย่ถึงเวลาการแต่งแล้ว กูว่าอยู่ แม่งดีของทุกอย่างกูหมด ที่กูสาแต่งมา มันรีให้ผมหมดเลย
อืม อ้าว
ว่าอยู่แต่ก่อนความเร็วผมเร็วกว่านี้ไม่ใช่หรอแรงกว่านี้ด้วย
อร่อย ข้าวจี่บ้านๆนี่แหละ
ความเร็วมันตั้ง
สำหรับหนาวหนาว หนาวๆข้าวจี่ กำลังอร่อยเลย นั่งอยู่ใกล้ๆเตาไฟ ใกล้ๆกองไฟ แล้วก็กี่ข้าวจี่กิน ไม่ใช่กับวิชาลูกเสือแน่ๆ ตื่นขึ้นมาเขาทำอะไรกันนะบัสลูกเสือ
กินกินข้าว
แล้วก็อะไร แล้วก็รวม ไม่สิ ตื่นขึ้นมา กี่โมงคือตีห้าไปออกกำลังกายกันก่อน
แล้วก็กินข้าว
กินข้าวกี่นาทีเหรอ ครึ่งชั่วโมงไหม
แปดล้านนาทีไงใช่ ไม่ครึ่งชั่วโมงอ่ะ พอหมดสองชั่วโมง ไม่รู้ออกมาทำที่อะไรต้องตั้งสองชั่วโมงเหรอ
ครูเขารอ ให้เด็กทำกับข้าวเสร็จไง
ไม่ครัวกับข้าวมาให้ ทำไปเพื่ออะไร
เอ้าเหรอ สมัย พวกพี่แฮมมัน เด็กต้องทำกับข้าวไปส่งครู มีสองมื้อมั้ง เออ มีสองมื้อ มื้อ มื้อเย็น
อ่าความเร็วรถกลับมาแล้ว
กับมื้อเช้า
ไอ้ส้นตีนหมา เกมแม่งอัปเดตใหญ่แล้วแม่งรีของผมหมดเลยพี่แฮม
เอา
ผมว่าอยู่ทำไมไม่เครื่องผมทำไมมัน ช้าช้ารถรถราคาสองล้านกูก็หายไปในพริบตา
มัน ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วก็เอาเงินคืนมาให้กูล้านหนึ่ง
เพื่อ
ไม่รู้ไงก็จำได้ว่าเงินผมหมดแล้วนี่เพราะว่าซื้อรถไปคันหนึ่ง แล้วก็แต่งรถมันหมดแล้ว แล้วก็เอาเงินคืนกูมาล้านหนึ่งกูขาดทุนไปล้านหนึ่ง
เพี้ยอะไร เพี้ยอะไร
ไม่รู้
คำถามคือเพี้ยอะไร
โดยผมที่ต้องมาแต่งรถใหม่
ก็ดีแล้วนี่
ความเร็วรถประมาณเท่าไหร่วะไม่รู้ว่าตอนนี้
ถ้า ไฟมันยังไม่ค่อยแรงเว้ย ตอนแรกว่าจะทำยำปลากระถ่ายยำปลากระป๋องนั่นแหละแต่
เอาเว้ยความเร็วทำไมไม่แรงเหมือนแต่ก่อนเลยวะแต่ก่อนผมจำได้ว่ารถคันนี้มันความเร็วสูงสุดเกือบสามร้อยเลยนะ
มัน nerf หรือเปล่า
ชนหมาชนหมาแหกแต่กระดูกอะแหลกหายไปในพริบตาชนหมา ความเร็วตั้งสามร้อยอ่ะชนหมาทีเดียวไม่ไม่ใช่ทั้งคนทั้งหมาตกรถตายหมดเลย
เฮ้กินต่อ กินต่อไอคนที่เล่นเกมก็เล่นไปกินกินจนหมดปากมันละมันเนี่ย ใครชอบแน่นๆก็ทาไข่บ่อยๆไม่สิทาไข่เยอะๆหลายๆชั้น
โอ้เข้าโค้งโคตรสวย
สวยแบบไหนสวยแบบแหกโค้งอะเหรอ
ใช่
โอ้ย กล้องก็ไม่ช่วยกูเราทำมาหากินเลย แนะนำว่าอย่าให้ไข่ไหม้ไม่สิ ให้ไข่มันสุกกำลังพอดีไม่งั้นข้าวจะแข็ง ยำยำ
โอ้ที่หนึ่งได้หมื่น เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
มันมีรถรุ่นเดียวกันกับผมอ่ะ ปีสองพันยี่สิบอะรถอะทีแปด มันแรงนะ ถ้าแต่ง
ที่แปดพัน
ถ้าแต่งดีๆมันแรงมากเลย
หรือที่แปดร้อยวะ
ผมไม่ผมไม่เคยเห็นรถอะไรแม่งแต่งแรงขนาดนี้มาก่อน ทางตรงทางตรงทางตรง
นี่ ไอ้ทำไมมันติดวะ ไฟมันต้องแรงระดับหนึ่งเลยนี่หว่า เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงแต่งรถภาษาคุยเลยเหรอตื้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 อ
อ้าว
เปิดไม่ได้อีกูแต่ก่อนเปิดวิทยุได้
ติดลิขสิทธิ์เพลงมั้ง
มันเพลงตัวมันเองนี่แหละ
อืม สุกละ อืม มันก็จะเหมือนหน้าตา
คือ
เหมือนที่ผมเอาให้ดูรอบช่วงแรก เนี่ย สุกแล้ว
ภาพมันก็สูงแล้วเหลือแต่ไข่ไง จะปิ้งอะไรตั้งนานนะมันก็ไหม้ดำเมี่ยมอ่ะ
โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ
เอาหมดเร็วเลย
ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง LuxSix TV
ผมหมดเร็วแล้ววันนี้
อย่าลืมกด
ดูยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
บ้า
เออสี่สี่นาทีอะ
ใครก็ตามที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กด
ไม่จบเร็วแท้
Subscribe ไว้ให้เพื่อเป็นกำลังใจไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า
เจอกันใหม่วันหน้า
ตอนแรกว่าจะอัดยำปลากระป๋องแหละ แต่ยังไม่ได้ซื้อปลากระป๋องเลย ไว้เจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ